เจอกันกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้มาซ่อมปรินเตอร์กันนะครับ เป็นปรินเตอร์รุ่น Canon E510 เปิดเครื่องขึ้นมาฟ้อง เราจะดูเลขจากตรงนี้นะครับ เป็น E08 นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า E08 ฟ้อง Error อะไรเรามาดูกัน เราต้องใช้ในคอมพิวเตอร์ ขอโทษย้ายมาที่คอมพิวเตอร์ของผม เลือกที่ Control Panel นะครับ เข้ามา ผมจะสั่ง Print Test View Device and Printer ตัวนี้นะครับ คลิกขวาเลือก Printer Property นะครับ เลือก Print Test ผมปิดอันนี้ไป เลือก Print Test นะครับ ฟ้อง Error ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นอันนี้นะครับ ลองปริมาณซับหมึกเคาน์เตอร์นะครับ ซับหมึกเคาน์เตอร์เต็มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์กัน การเคลียร์เคาน์เตอร์ ผมกด cancel การปริ้นก่อนนะครับ close ไป การเคลียร์ปรินเตอร์ ซับหมึก ผมมีโปรแกรมใช้ Service Tool V3004 ผมจะทิ้งลิ้งค์ดาวโหลดไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆ แตกไฟล์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ เปิดขึ้นมา ก่อนที่เราจะเข้าโปรแกรม Service Tool นะครับ เปิดโปรแกรมก่อนเลย Run โอเค ก่อนที่เราจะเข้านะครับ เราต้องเข้าที่ Safe Mode ของ Printer ก่อน วิธีการเข้า Safe Mode ของ Printer นะครับ กดปุ่ม Stop Reset กดปุ่ม Power แช่ไว้ ปล่อยปุ่ม Stop Reset กด 6 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 ครั้งที่ 6 ให้เราปล่อยมือพร้อมกันทั้งปุ่ม Power และปุ่ม Reset คอมพิวเตอร์จะ detect เครื่องนะครับ รอสักครู่หนึ่ง ให้เครื่อง detect ก่อน เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลือก Run นะครับ ลองให้มั่นใจนะครับว่าเชื่อมต่อได้อย่างลอง test print เลยนะครับ ผมสั่ง test print แล้วนะครับ เครื่องปริ้นจะต้องปริ้น ถ้าเมื่อเรา connect ได้แล้ว ปริ้นได้ไหมครับ ปริ้นแล้วครับเจอกระดาษแล้ว โอเค ท่านลูกค้าทิ้งไว้นาน ไม่มั่นใจว่า โอเค ปริ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ซับหมึกกัน อันนี้ก็ฟ้องนะครับว่า โอเคการปริ้นสิ้นสุดโอเค ทีนี้เราจะเคลียร์2อย่างนะครับเคลียร์อันนี้คือเคลียร์เคาน์เตอร์ของน้ำหมึกนะครับ การนับแผ่นของกระดาษนะครับเราเลือกเซตแล้ว ถ้าเครื่องเราปกติก็จะมี เสียง warm เครื่องประมาณนี้ครับ เมื่อเราเลือกเซต ตัวนี้ออกนะครับ เครื่องจะปริ้นกระดาษมา ของนี้นะครับ อีกอันเมื่อปริ้นกระดาษออกมา1แผ่นแล้วนะครับเลือก set main ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เลือกที่ main black ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เลือกที่ main cooler นะครับ ไม่ได้นะครับเลือกนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ set main cooler นะครับ2ตัว กระดาษก็จะปริ้นอีก1แผ่นนะครับ โอเค เมื่อเราเคลียร์เรียบร้อยเคลียร์เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยนะครับเป็น 0% แล้วนะครับ main นะครับ โอเค ปริ้นออกมาแผ่นที่1กับแผ่นที่2เคลียร์แล้วนะครับ print test แล้วนะครับ ผมปิดเครื่องนะครับ รอบนี้เคลียร์เสร็จเรียบร้อย ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่จะดูว่าปริ้นได้ไหมนะครับ หลักการง่ายๆของผมให้รวดเร็ว ผมจะ ถอดปลั๊ก เสียบปลั๊กไฟใหม่ เปิดเครื่อง ถ้าเครื่องใช้งานได้ปกติจะขึ้นเลข1ตรงนี้นะครับเราต้องสังเกตโอเคนะครับพร้อมใช้งาน เดี๋ยวเรามาปริ้นกันดูว่าปริ้นได้จริงไหมเลือก print test นะครับ close ดูที่ปรินเตอร์ รอมันปริ้นกันนะครับ บางครั้งการทำซับหมึกเต็ม ไม่ได้เป็นที่ซับของน้ำหมึกด้านในแต่อันนี้กรณีนี้เราเคลียร์ด้วยโปรแกรม บางครั้งน้ำหมึกที่ไหลลงไปทิ้งจะไม่เต็มพร้อมกับ เคาน์เตอร์ที่นับ ปริ้นแล้วนะครับ ปริ้นได้นะครับ ส่วนเรื่อง สีหรืออะไรออกครบไหมนี่ก็จะไปล้างหัวพิมพ์กันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปผมแล้วเกิดประโยชน์มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ